สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมารีวิวเปลี่ยนหน้าจอของ iPhone นะคะ เครื่องนี้เป็น iPhone เจ็ด Plus นะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ จอในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นจอเทียมนะคะ อันนี้ทัชสกรีนนะคะ จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันก็จะหลุดนะคะ นี่นะคะทัชสกรีนได้นะคะ แล้วก็สีจอนะคะ นี่นะคะสีจอ นี่นะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ นะคะ แล้วก็สัมผัสนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดอกจันศูนย์สี่เหลี่ยม อันนี้หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนหน้าจอของ iPhone เจ็ด Plus นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ